ฮัลโหล ฮัลโหล ปี้น้องตังหลาย เอจื้อเยนน ปินกุนเมืองมาวันแลม นี่ก็มาปินไปเมืองโซ ใค่เข้าครบหรอ ปี้น้องอันไหนมาก็ใค่อามไว้ฟอง อยู่เมืองโซนี่เหมือนซื่อวายา เกยเปิ้นอยู่ว่า เปิ้นก็ปากกำไต นุ่งเสื้อโคไตอยู่วันว่ะ เออ เหมือนกั๋นอยู่ยา ตี้นี่เปิ้นก็มีหวานไตอยู่ นี่แม่นี่ก็ไปตังที่โวสุด ปี้น้องไตในยุ่มยำนับถือตี้พระเจ้าพระธรรม ว่าญิงว่าจายว่าเฒ่าว่าหนุ่มก็โจกั๋นมาเข้าป่าสำเลาะ ใค่หื้ออยู่หลีกิ๋นหวาน เอก็เจตนาจอมเปิ้น หลับก็หื้อมันได้เงินหมื่น ตื่นก็หื้อมันได้เงินแสน หื้อมันคำเต็มแขน หื้อมันแหวนเต็มมือ ฮัลโหล ฮัลโหล ปี้น้องตังหลาย เอจื้อเยนน ปินกุนเมืองมาวันแลม นี่ก็มาปินไปเมืองโซ ใค่เข้าครบหรอ ปี้น้องอันไหนมาก็ใค่อามไว้ฟอง อยู่เมืองโซนี่เหมือนซื่อวายา เกยเปิ้นอยู่ว่า เปิ้นก็ปากกำไต นุ่งเสื้อโคไตอยู่วันว่ะ เออ เหมือนกั๋นอยู่ยา ตี้นี่เปิ้นก็มีหวานไตอยู่ นี่แม่นี่ก็ไปตังที่โวสุด ปี้น้องไตในยุ่มยำนับถือตี้พระเจ้าพระธรรม ว่าญิงว่าจายว่าเฒ่าว่าหนุ่มก็โจกั๋นมาเข้าป่าสำเลาะ ใค่หื้ออยู่หลีกิ๋นหวาน เอก็เจตนาจอมเปิ้น หลับก็หื้อมันได้เงินหมื่น ตื่นก็หื้อมันได้เงินแสน หื้อมันคำเต็มแขน หื้อมันแหวนเต็มมือ อันเปิ้นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเตอ เตแล้วมาก็เปิ้นได้เฮ็ดปอยใหญ่ปอยหลง ยินดีฮับต้อนปี้น้องมาหลิ้นมาแอ่วเน่อ เดี๋ยวเปิ้นก็แล้วลอยปอกกะ